เจริญพร ท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้บรรยายธรรม ในหัวข้อเรื่อง เป้าหมาย3ประโยชน์3ตอนที่2จากตอนที่แล้วได้พูดถึง เป้าหมาย3ประโยชน์3ในเรื่องเกี่ยวกับที่จะทำมิกถาประโยชน์ประโยชน์ปัจจุบัน ซึ่งได้พูดถึงการหาเป็นเก็บเป็นคบคนเป็นใช้เป็น เพื่อตอบสนองของเป้าหมายชีวิตระดับต้น คือเป้าหมายบนดิน ต่อไปนี้จะเป็นการพูดถึงสัมปรายิกถาประโยชน์คือประโยชน์ภายภาคเบื้องหน้า อันตอบสนองเป้าหมายชีวิตระดับกลาง หรือเป้าหมายบนฟ้า ด้วยการสั่งสมคุณงามความดีเพื่อมุ่งไปสู่สุคติในภพหน้า สัมปรายิกถาประโยชน์นั้นมีอยู่4ประการคือ 1. ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เรียกศรัทธาสัมปทา 2. ถึงพร้อมด้วยศีล เรียกศีลสัมปทา 3. ถึงพร้อมด้วยการสละ เรียกจาคะสัมปทา 4. ถึงพร้อมด้วยปัญญา เรียก ปัญญาสัมปทา สัมปรายิกถาประโยชน์ข้อที่1คือถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา คำว่าศรัทธานั้นเราได้ยินกันบ่อยได้ยินกันมากเลย ว่าให้ทำอะไรด้วยศรัทธาให้ทานด้วยศรัทธาเดี๋ยวบุญจะมาก คนนั้นคนนี้ศรัทธาวัดนั้นวัดนี้หลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้เนี่ยศรัทธาคืออะไร ลักษณะของผู้มีศรัทธาเป็นอย่างไร เราจะได้มาศึกษากัน ศรัทธาหมายถึงว่า ความเชื่อในปัญญาตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือความเชื่อประกอบด้วยปัญญา แต่ถ้างมงายเนี่ยคือเชื่ออย่างไร้เหตุผล อีกครั้งหนึ่ง ศรัทธาคือความเชื่อโดยประกอบปัญญา ความงมงายคือความเชื่ออย่างไร้เหตุผล โดยเฉพาะความศรัทธาเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์โดยไม่ลังเลสงสัย โดยเฉพาะเรื่องของกฎแห่งกรรม ให้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย การที่เราเชื่ออย่างนี้ศรัทธาอย่างนี้เนี่ยทำให้เราย่อมตั้งใจเลือกทำแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่วทุกรูปแบบ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษา ลักษณะของผู้มีศรัทธาเป็นอย่างไร ลักษณะของผู้มีศรัทธาประกอบด้วย3ประการคือ 1. ใคร่ในการเห็นผู้มีศีล 2. ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม 3. กำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ 1. ใคร่ในการเห็นผู้มีศีล คืออย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ผู้ทรงศีลผู้มีบุญ เรียกว่าได้ข่าวว่าใครคือผู้มีศีลมีธรรมแล้วก็จะไปหาเลย อยู่ดงอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ไกลขนาดไหน จะเดินทางยากแค้นลำบากเพียงใดก็ตาม ก็อยากจะเห็นอยากจะเข้าใกล้ผู้ทรงศีลนั้น เหมือนคราวหนึ่งที่ใกล้ประตูพระนครปาตลีบุตร มีพราหมณ์สองคนได้ทราบกิตติคุณของพระมหาเถระท่านหนึ่งชื่อพระมหานาคเถระ พราหมณ์สองคนก็เลยปรึกษากันแล้วก็ไปหา ปรากฏว่าพราหมณ์ท่านหนึ่ง ตายระหว่างทางเลยแหละ ระหว่างทางไปหายังไม่ทันเจอยังไม่ทันพบ ตายเสียแล้ว พราหมณ์อีกท่านหนึ่งก็ใจเด็ดเดี่ยวมาก แม้เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งตัวเองก็ยังเดินทางไปต่อไม่ยอมถอยเลย ไม่หนี ไปหาคนเดียวไม่ลดละเลยข้ามน้ำข้ามทะเลไป เจอใครก็ถามซักถาม จะดั้ง สุดท้ายก็ไปเจอเลย ขณะนั้นพระเถระกำลังแสดงธรรม นี่ก็ยืนท้ายประชาชนทั้งหลาย พอได้เจอ ก็เลยจับข้อเท้าท่านเลยบอกพระคุณเจ้าสูงมากขอรับ คนอื่นก็งงว่าพระเถระท่านสูงพอดีเลย พราหมณ์ท่านนี้ก็รู้นะว่าตัวเองพูดแล้วทำให้คนอื่นเกิดความสับสนเกิดขึ้น ก็เลยพูดใหม่ บอกว่าพระคุณเจ้าไม่ได้สูงเกินไปหรอกแต่คุณงามความดีของพระคุณเจ้าเนี่ยแผ่ไพศาลไปตามน้ำทะเลสีคราม ท่วมท้นถึงพื้นชมพูทวีปทั้งหมด แม้ผมนั่งอยู่ใกล้ประตูพระนครปาตลีบุตร ก็ยังได้ยินเสียงกิตติคุณของพระคุณเจ้ามีความปลื้มปิติจึงเดินทางมาหาเนี่ย จากนั้นก็ได้ถวายภัตตาหารอะไร พอไปหลังพราหมณ์ท่านนี้ก็ออกบวชพอต่อมา2 วัน 3 วันท่านเองก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นั่นมีความศรัทธามากเดินทางไกลข้ามน้ำทะเลไปหาเลย จะได้เจอ นี่คือลักษณะของ ผู้มีศรัทธาคือใครในการเห็นผู้ทรงศีลผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลาย ลักษณะผู้มีศรัทธาประการที่2คือ ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม คืออยากฟัง ข้อแรกนั้นเนี่ยอยากเข้าใกล้ข้อ2นี้อยากฟัง อยากฟังธรรม ฟังด้วยความเคารพฟังด้วยความเลื่อมใส ไม่อยากให้เลิกเลยเวลาฟังธรรมแล้วเนี่ยเหมือนครั้งหนึ่งพระบิณฑปาติกะเถระ ได้ฟังธรรม พอฟังธรรมแปลว่าถูกงูขว้างค้อนกัด กัดจนเนื้อหลุดเลยเหมือนเอาครีมคีบเนื้อจนหลุดออกมาเลย ก็ดูงูนะแล้วคิดว่าวันนี้เราจะไม่ทำอันตรายแก่การฟังธรรมของเรา แล้วกลัวว่างูจะไปกัดคนอื่น ก็จึงจับงูใส่ย่ามผูกปากย่ามไว้ พอรุ่นรุ่ง ฟังธรรมจบเรียบร้อย จึงค่อยเปิดถุงย่ามแล้วก็ปล่อยงูไป นี่มีความเคารพธรรมมากอยากจะฟังธรรมมาก งูกัดแล้วเนี่ยยังไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายเลย ยังอดรนอดทน ยอมอดทนต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะฟังธรรม นั่นผู้มีศรัทธาสูงทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งฟังธรรมแล้วจับความไม่ได้เลยร้องไห้เลย เมืองหนึ่งชื่อเมืองทีคาวาปี มีภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทราบว่าพระเถระองค์นี้ท่านเทศเรื่องมหาเวสสันดร ก็ชอบเดินทางไปฟังเลย ห่างกันนั่ง16กิโลคือโยชน์หนึ่ง แล้วก็รีบเดินทางไป รีบมากเลยวันเดียวก็เดินถึงเลย ซึ่งก็เหน็ดเหนื่อย ก็ไปทันฟังนะแต่ก็จำได้เฉพาะคาถาสุดท้ายกับคาถาต้นนั่นเอง ข้อความต้นข้อความท้าย เพราะว่าเดินทางมาไกลมันเหนื่อยความกังวลกระวายมันเกิดขึ้นทางกาย จากการเดินทางไกล ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยไม่สบายกายใจกระสับกระส่ายไปบ้างเนี่ย จำไม่ได้ พอเทศจบลุกออกไป ภิกษุหนุ่มก็ได้ลุกยืนร้องไห้เสียใจว่าการเดินทางมาของเรากลายเป็นของไร้ประโยชน์ไปเสียแล้ว ชายคนหนึ่งเมื่อทราบได้ยินเนี่ย ก็เลยไปบอกพระเถระ พระเถระก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะแสดงธรรมนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มนั้นดีใจมากเลยอุตส่าห์เดินทางไกลมาแล้วเนี่ย ได้ฟังอีกทีหนึ่ง พอรุ่งขึ้นได้ฟังธรรมอีกครั้ง บรรลุธรรมเลย บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นี่น่าทึ่งมากเลยว่ามีความเลื่อมใสศรัทธาสูงแรงกล้าเลย จำไม่ได้ก็เลยเสียอกเสียใจอยากฟังก็ได้ฟัง พอฟังแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดเลยคือเข้าถึงพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันไปแล้ว ลักษณะผู้มีศรัทธาประการที่3ก็คือ กำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ คือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ย คืออยากทำบุญ ชอบตักบาตรชอบเลี้ยงพระอย่างนี้แหละคือลักษณะของ ผู้มีศรัทธา ทั้ง3ประการ คือใกล้ในการเห็นผู้มีศีลปรารถนาจะฟังธรรมแล้วก็กำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ เรื่องศรัทธาหรือไม่ศรัทธานั้น จะบังคับใครก็ไม่ได้ ศรัทธานั้นเกิดขึ้นยากแต่หาง่าย ศรัทธาของตัวเราเองเราต้องรักษาเอง มีตัวอย่างหนึ่งในสมัยพุทธกาล นางสุปวาสาโกริยธิดา มีครรภ์อยู่ถึง7ปี และเมื่อจะคลอดก็ปวดครรภ์อยู่อีก7วัน มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนามาก ให้พระสวามีเนี่ยไป นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าขอให้นางสุปวาสาโกริยธิดาจงมีความสุขหาโรคมิได้เถิด พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้ นางสุปวาสาเนี่ยคลอดบุตรโดยง่าย วันต่อมา จึงให้พระสวามีเนี่ยไปอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ไปรับภัตตาหาร1สัปดาห์เลย แต่ปรากฏว่าสัปดาห์นั้นเนี่ย พระองค์ท่านได้รับกิจนิมนต์ไว้เรียบร้อยแล้ว เกิดรับอาราธนาอุบาสกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปถากของพระโมคคัลลานะ พระเจ้าจึงให้โมคคัลลานะไปถาม แล้วก็ขอเลื่อนอุบาสกได้หรือไม่ ถ้าขัดข้องจะได้ไม่ต้องรับอาราธนาของนางสุปวาสา พระโมคคัลลานะก็เลยไปหาอุบาสกนั้น แล้วก็ถามว่า เนื่องจากว่านางสุปวาสาโกริยธิดา เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ แล้วก็ปรารถนาจะสร้างบุญพิเศษกำลังปีติกำลังเบิกบานใจเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านอุบาสกเนี่ยจะสามารถเลื่อนกิจนิมนต์ที่เคยนิมนต์ไว้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวก คือแล้วแต่จะยังไงก็ได้ อุบาสกนั้นก็เป็นคนดี แต่ก็เลยมีเงื่อนไขนิดหน่อย เลยถามพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์ว่า จะสามารถประกัน3สิ่งนี้ได้ไหม คือ 1. โภคทรัพย์สมบัติจะไม่เสื่อมไปภายใน7วัน 2. ชีวิตของข้าพเจ้าก็คือชีวิตอุบาสกท่านน่ะ จะไม่เกิดอันตรายภายใน7วันนี้ 3. ศรัทธาของข้าพเจ้าจะไม่หมดไป ถ้ารับประกัน3อย่างนี้ได้ก็จะยอม เลิกกิจนี้ไปเลย พระโมคคัลลานะนั่งนิ่งสงบอยู่สักครู่ เจริญสมาธิภาวนาชั้นสูง แล้วก็ได้ตอบอุบาสกไปว่า ดูก่อนอุบาสก อาตมาประกันให้ได้2อย่าง คือโภคทรัพย์ แล้วก็ชีวิตของท่านน่ะ จะไม่เป็นอันตรายภายใน7วันนี้ ส่วนศรัทธาของท่าน ขอให้ท่านรับรองตัวเอง อาตมารับรองให้ไม่ได้ ฉะนั้นศรัทธาเนี่ยนะ เราต้องรักษาเองเลย ไม่มีใครรักษาได้ และศรัทธาเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากแต่หายง่ายมากเลย มันทันทีที่เรามีศรัทธาแล้วเนี่ยรีบทำบุญรีบสร้างกุศล รีบทำบุญใหญ่เลยเนี่ย ศรัทธานี่แหละจะเป็นทรัพย์อันเครื่องปลื้มใจจะเป็นบุญใหญ่จะเป็นเสบียงใหญ่ จะนำสมบัติใหญ่ให้แก่เราได้ อานิสงส์ของผู้มีศรัทธา5อย่างก็คือ 1. สัพพบุรุษผู้สงบในโลก ทุกๆท่านเลย เมื่อจะอนุเคราะห์ย่อมอนุเคราะห์ผู้มีศรัทธาก่อน ย่อมไม่อนุเคราะห์ผู้ไม่มีศรัทธาก่อนผู้อื่น คือใครศรัทธามากเนี่ยก็มีความเอ็นดูมีความปรารถนาจะอนุเคราะห์ อานิสงส์ข้อที่2คือ สัพพบุรุษเมื่อจะเข้าไปหา ก็จะเข้าไปหาผู้มีศรัทธาก่อน 3. สัพพุรุษเมื่อจะต้อนรับ ก็ย่อมต้อนรับผู้มีศรัทธาก่อน 4. สัพพุรุษ เมื่อจะแสดงธรรมก็ย่อมแสดงธรรมกับผู้มีศรัทธาก่อน และ 5. กุลบุตรผู้มีศรัทธาเมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี่คืออานิสงส์ของผู้มีศรัทธา5ประการ นั้นความศรัทธาเนี่ยมีคุณค่ามาก ให้เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอย่างไม่มีประมาณ อย่างนี้เราจะได้บุญสูงสุด สัมปรายิกถาประโยชน์ ประโยชน์ไปพระเบื้องหน้า ประการที่2คือ ถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทา หมายถึงอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีการรักษาศีล ด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ อีกทั้งเมื่อมีจังหวะโอกาสที่ดีก็ขวนขวายที่จะ รักษาศีล8ด้วย ยิ่งถ้าเกิดมีโอกาสได้บวชก็ยิ่งดีใหญ่เลย ศีลนี้เป็นเรื่องสำคัญ ศีลแปลว่าปกติ ปกติของมนุษย์ จะต้องไม่ฆ่าไม่ลักไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัย การรักษาศีลเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นผู้กลัวใครอะไรยังไง แต่ว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีบาป กูเองอาจจะย้อนไปเกิดเป็นสัตว์ เพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาก็ไม่มีศีลไม่มีธรรมฆ่าได้ฆ่าทำอะไรได้ก็ทำ ทำร้ายได้ก็ทำร้าย คนเราจะเป็นคนเต็มคนก็ต้องไม่ฆ่าเลย สิ่งข้อหนึ่งจึงเกิดขึ้นมา ข้อหนึ่งอย่าไปคิดฆ่าใครเลยมันไม่คุ้ม แม้แต่สัตว์เดรัจฉานจะยุงตัวหนึ่งจะมดตัวหนึ่งก็ตามที ขึ้นชื่อว่าการฆ่าแล้วเนี่ย มันบาปเท่านั้นแหละ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงเนี่ยท่านเลยอธิษฐานไว้เลยนะอย่าอธิษฐานว่าใครก็อย่ามา ฆ่าข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็อย่าไปฆ่าใคร เพราะรู้ว่าการฆ่าเนี่ยจะมีบาปมากไม่ดีเลยเนี่ย เพราะในการฆ่าเนี่ยมีอานุภาพรุนแรง อย่างใครอะฆ่าสัตว์เป็นประจำ อย่าป่วยเนี่ยป่วยแล้วจะรู้เลยเนี่ยบางทีภาพงัวภาพควาย เข้าแถวมาเต็มเลย มีคนหนึ่งเป็นคนขับรถโรงงานฆ่าสัตว์ ขับรถแล้วคว่ำประจำเลย บอกว่าเห็นควายตัดหน้าบ้างพอหักพลิกก็คว่ำเลยเนี่ย นั่นผีควายหลอกซะแล้ว ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย อีกคนฆ่าไก่ ป่วยประจำเลย เวลาป่วยแล้วก็มีเสียงไก่ร้องอยู่ข้างๆ ไปไหนมาไหน ก็มีสุนัขหอนเป็นประจำเลย แปลกทีเดียว บางคนก็ไปรีดไถ งัวเลี้ยงงัวเนี่ย ไปฆ่างัวมา ตำรวจก็มารีดไถต่อมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นั่นเพราะว่า นั่นแหละ ผลแห่งการฆ่า อย่าเลยนะการฆ่าการเบียดเบียนเนี่ยมีเวรทั้งนั้นแหละ ฆ่าก็ทำให้อายุสั้น ไปเบียดเบียนก็ทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอันดีสุดของมนุษย์คือไม่ฆ่า สิ่งข้อที่2คือไม่แย่งไม่ขโมยของผู้อื่น เพราะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรละชอบแย่งชอบขโมยชอบจิกชอบตีกันตลอดเลย แต่คนเนี่ยความภูมิใจของเราคือต้องเป็นของของเราเป็นฝีมือของเรา เราจึงไม่ควรไปขโมยของใคร ต้องนึกต้องคิดอย่างนี้เลย ของของใครใครก็รัก ของที่เราหวงก็มีเยอะแยะมากมายเนี่ย ใครมาขโมยไปเราก็คงไม่ชอบใจ สิ่งข้อที่3คือ สำรวมในกามไม่ประพฤติผิดในกาม ลูกเขาเมียใคร เราต้องควบคุมความรู้สึกทางเพศของเราให้ได้ อะไรที่ไม่เหมาะสมกับเราก็ให้ละให้เว้น สิ่งข้อที่4คือไม่พูดคำปดอย่าเพ้อเจ้อส่อเสียด เพราะคนเราต้องการความจริงใจทั้งนั้นแหละ ความไม่จริงใจไม่มีใครชอบเลย ถ้อยคำก็เหมือนกันนะถ้อยคำไม่จริงถ้อยคำไม่เกิดประโยชน์เนี่ยอย่าพูดเลย พูดแล้วก็เป็นโทษ นั้นศีลข้อ4เราก็ต้องรักษาให้ดี สิ่งข้อที่5คืองดเว้นจากการดื่มสุราเมลัย สุราเมลัยเนี่ยมันมีทุกข์แล้ว ถ้าเราติดเบรกตัวเราเองให้ดีเลย รู้เลยว่าเหล้าเนี่ยมันทำให้เกิดความเสื่อมเกิดขึ้น สู้เอาเงินที่จะกินเหล้าเนี่ยส่งเงินให้แม่ดีกว่า เอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกินยังดีกว่าอีก คนที่ไม่มีศีลเนี่ยเป็นต้นแบบให้ใครไม่ได้ ต้นแบบให้ลูกให้พี่ให้น้องให้บริวารไม่ได้เลย ความภูมิใจจะขาดไป แต่ถ้าเรามีศีลเนี่ยความองอาจจะเกิดขึ้น สัมปรายิกถประโยชน์ภายภาคเบื้องหน้าประการที่3คือถึงพร้อมด้วยการสละ เรียกจาคะสัมปทา เพื่อความยินดีในการบริจาคแก่บุคคลต่างๆในโอกาสต่างๆ ตัดใจเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อพระศาสนา ที่สำคัญคือตัดความตระหนี่ออกจากใจให้ได้ จาคะเนี่ยสละหลายอย่างนอกจากสละข้าวของแล้วเนี่ยประการสำคัญมากๆอีกประการหนึ่งคือสละอารมณ์ อารมณ์ร้ายๆอารมณ์โกรธอารมณ์บูดๆอารมณ์ไม่ดีต่างๆนานาเนี่ย ต้องสละให้ได้ เช่นเรื่องของความโกรธความโมโหเนี่ย ความโกรธเนี่ยมีอยู่3อย่าง 1บุคคล เหมือนรอยขีดในหิน คือโกรธเนืองๆเลยโกรธมากโกรธบ่อยๆ ความโกรธนั้น คุกรุ่นในใจตลอด เหมือนรอยขีดในหินย่อมไม่ลบง่ายๆนี่เรียกว่าโกรธง่ายหายยาก 2. บุคคลเหมือนรอยขีดในดิน คือโกรธเนืองๆโกรธบ่อยๆแต่ความโกรธของเขาไม่คลุกรุ่นในใจ คืออยู่ไม่นานนะ เหมือนรอยขีดในดินย่อมลบง่าย พอลมพัดมาพอน้ำเซาะมาก็ไปแล้วรอยนั้นหายไปแล้ว โกรธง่ายหายง่าย สามบุคคลเหมือนรอยขีดในน้ำ บางคนในโลกนี้แม้ว่าจะถูกต่อว่าต่อขานด้วยคำแย่คำหยาบยังไงก็ตาม ก็ยังสามารถทนไว้ได้แล้วก็สมานใจไว้ได้ ยังพูดจาดีๆอยู่ได้ เหมือนรอยขีดในน้ำย่อมหายไปโดยง่ายไม่ติดอยู่นานเลย พอไม้ขีดน้ำปั๊บ รอยนั้นก็หายเลย พอไม้ยกขึ้นมารอยน้ำก็หายไปทันทีเนี่ย คือโกรธก็ยากหายก็ง่าย อย่างนี้ดี ถ้าเราอะเป็นคนแบบไหน คือมีรอยขีดในหินรอยขีดในดินหรือรอยขีดในน้ำ ความโกรธของเราอยู่ในระดับใด เราเป็นบุคคลเช่นใดเนี่ย ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็ปรับปรุง บริจาคความโกรธไปเลยอย่าไปเก็บความโกรธความโมโหไว้ ความตนีความโกรธเหล่านี้เป็นมลทินในใจทั้งนั้นแหละ มลทินใจเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งไม่ดีแล้วออกจากใจเถอะอย่าไปโกรธข้ามวันข้ามคืนเลย โกรธไปก็เราก็เจ็บปวดทรมานรุ่มร้อนเล่าร้อน คนที่เราโกรธด้วยโมโหด้วยบางทีเขาลืมไปแล้วหายไปแล้ว เราเองเนี่ยมาเก็บความโกรธไว้ ทุกข์เปล่าๆทรมานเปล่าๆมันไม่คุ้มเลย ชีวิตเราแท้ๆเกิดมาแสวงหาความสุขภายใน ทำไมต้องมาทำร้ายตัวเองทำไม สัมปรายิกถาประโยชน์ประโยชน์ภายภาคเบื้องหน้า ประการที่ 4ถึงพร้อมด้วยปัญญา หรือที่เรียกว่าปัญญาสัมปทา หมายถึงมีความรู้ความเข้าใจในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งปัญญานี้แบ่งเป็น3ลักษณะ 1. สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังการอ่าน 2. จินตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิด 3. ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ปัญญาในโลกนี้มี3ประการแค่นี้แหละ แต่ส่วนใหญ่เขาจะติดที่ การฟังและการคิดแค่นี้เองข้อ1กับข้อ2สุตตมยปัญญาที่ได้ยินได้ฟังมา ก็เป็นความรู้ของเรา อย่างนี้เรียกว่ารู้จำ จินตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิด อย่างนี้ถึงเรียกว่ารู้จริง คือนำความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังได้อ่านมาเนี่ย มาคิดมาพิจารณามาไตร่ตรอง แต่ที่ดีที่สุดก็คือภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา คือการนั่งสมาธิจนเกิดความ รู้แจ้งเห็นแจ้งภายใน ปัญญาอย่างนี้เรียกว่าความรู้แจ้ง รู้แจ้งนี้ต้องเห็นแจ้ง เห็นแสงสว่างภายใน เห็นดวงธรรม เห็นพระธรรมกายภายใน อย่างนี้ถึงจะเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นนิพพาน เห็นประโยชน์อันสูงสุดได้ นี่คือปัญญาอย่างยิ่งเลย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรม เข้าถึงธรรม รู้แจ้งธรรมได้เนี่ย ไม่ได้เกิดจากการฟังการอ่านหรือความคิดเลย เกิดจาก การเจริญสมาธิภาวนา ปัญญานั้นจึงเป็นปัญญาที่ล้ำลึก เป็นปัญญาที่มีความสุขุมคัมภีรภาพมาก เป็นปัญญาที่ยากที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะรู้เลย เพราะเกิดจากการเห็นแจ้ง เกิดจากการรู้แจ้ง เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เข้าถึงพระธรรมกายภายใน อยากรู้อะไรก็เอาใจหยุดนิ่งในกลางพระธรรมกายนั่นแหละ ในกลางธรรมกายนั้นมีดวงธรรมอยู่ ใจหยุดนิ่งในกลางดวงธรรม เดี๋ยวความรู้ก็ผุดขึ้นมา เรียกว่าผุดรู้ทีเดียว มีความรู้มีความเห็นอันประเสริฐภายใน อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าปัญญาที่ยิ่งกว่าปัญญาใดๆในโลก สัมปรายิกตประโยชน์ ประโยชน์เบื้องหน้าก็มี4ประการดังนี้ คือศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ต้องถึงพร้อมทั้ง4ประการนี้ จึงจะทำให้เป้าหมายชีวิตระดับกลาง เป้าหมายบนฟ้า ที่จะมุ่งไปสู่สุคติในภพเบื้องหน้านั้น สมหวังได้โดยง่าย หัวข้อต่อไปคือปรมัตถประโยชน์ ประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์อย่างยิ่งนั้นตอบสนองเป้าหมายชีวิตระดับสูง คือเป้าหมายเหนือฟ้า ในการทุ่มเทชีวิตในการสร้างบารมีมุ่งสู่พระนิพพาน ให้พ้นจากสังสารวัฏอันน่าเบื่อ อันมีความทุกข์มีความน่าอิจฉารำคาญใจอย่างยิ่งเลย จะเข้าสู่พระนิพพานได้เราต้องรู้จักก่อนว่านิพพานนั้นเป็นอย่างไร คำแปลว่านิพพานเนี่ยมีคำแปลได้หลายอย่าง นิพพานแปลว่าความดับก็ได้ ความสูญก็ได้หมายถึงดับกิเลส ดับความทุกข์ สูญจากกิเลส สูญจากความทุกข์ แปลว่าพ้นก็ได้นิพพานเนี่ย คือพ้นจากความทุกข์ พ้นจากภพทั้งสาม พออยู่เหนือภพสามไปแล้ว พระนิพพาน พระนิพพานโดยความหมายมีอยู่สองนัยยะใหญ่ๆคือ หมายถึงสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้ว แล้วก็ หมายถึงแดนที่ผู้หมดกิเลสแล้วไปเสวยสุขเป็นอมตะอยู่ณที่นั้น นิพพานมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆคือ 1. สอุปาทิเสสนิพพาน เรียกว่านิพพานเป็น คือคนที่ปฏิบัติจนมรรคมีองค์แปดได้สมบูรณ์ เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ใจท่านก็ยังจดอยู่ในศูนย์กลางกายท่าน มีความสุขเสวยสุขจากศูนย์กลางกายที่เชื่อมกับพระนิพพานนั้นสุขท่าน มีสุขอย่างยิ่งเป็นบรมสุขเลย 2คืออนุปาทิเสสนิพพานเรียกว่านิพพานตาย เป็นเหตุว่างอยู่นอกภพสาม ผู้ที่หมดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยกายเนื้อแตกทำลายลง เหลือแต่ธรรมขันธ์ ก็จะไปปรากฏอยู่ในอนุปาทิเสสนิพพานนิพพานตายนั่นเอง ผู้ที่จะปรารถนา จะเลิกจากการเวียนว่ายตายเกิดหมดทุกข์หมดโศกพ้นทุกข์พ้นโศกก็ต้องเข้าสู่พระนิพพานให้ได้ จะเข้าสู่พระนิพพานอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ต้อง ทำตามพุทโธวาท คือ ละสุขน้อยสู่สุขปานกลาง ละสุขปานกลางสู่สุขอย่างยิ่ง สุขน้อยก็คือสุขที่อยู่ในโลกนี้แหละสุขเล็กๆน้อยๆสุขอาจจะเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราชอบใจเนี่ยเพราะว่ามันอยู่แค่แป๊บเดียวไม่นานก็ต้องตายกับทำลายขันธ์ ตกเป็นของคนอื่นแล้ว ยินดีในรูปในรสในกลิ่นในเสียง ในรสในสัมผัสต่างๆนานาเนี่ยทำให้จมอยู่ในวัฏสงสารติดอยู่ในภพสามเนี่ยต้องละสุขน้อยไปสู่สุขปานกลาง สุขปานกลางก็คือสุขจากการที่อยู่บนสวงสวรรค์ สุขอันเป็นทิพย์อันสุขมากทีเดียวนะมีความสุขจริงๆเลย สุขตั้งแต่สวรรค์จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิต นิมมานรณีปารินิมมิตาวสวัตตี สวรรค์6ชั้น สุขได้เลยแต่ก็ต้องละอีกละความสุขนั้นพัฒนาความสุขยิ่งขึ้นไปก็ต้องเข้าถึงฌานทั้ง4ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ปรารถนาสุขไปกว่านั้นก็ต้องเข้าถึงสุขจาก อรูปภพมีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆเลย แต่แม้กระนั้นก็ยังไม่ใช่สุขอันไพบูลย์ สุขอันไพบูลย์ต้องเกิดจากการเข้าถึงพระธรรมกายภายในเข้าถึงความตรัสรู้ภายในเข้าถึงกายธรรมอรหัตเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสแล้วเข้าสู่พระนิพพาน อย่างนั้นแหละจึงจะมีความสุขได้อย่างสูงสุด พระเดชพระหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านเคยพูดว่า ผู้ที่ได้สั่งสอนกันแล้วให้หยุดอย่างนี้ หยุดไม่ถอยกลับ23 ปี 2 เดือนเศษแล้ว หยุดในหยุดไม่ถอยหลังกลับกันเลย ได้พบแล้วสุขอันไพศาลเหลือประมาณมากมาย เล่าไม่ถูกพูดไม่ออกบอกไม่ได้ทีเดียว ภิกษุสามเณรอุบาสกเมื่อต้องการความสุขแล้ว ก็ต้องทำใจหยุดนั่นแหละเป็นตัวสุขเป็นตัวสุขแท้ๆสิ่งอื่นสุขไม่เท่าทั้งนั้น ถ้าเมื่อมาเจอกายมนุษย์แล้วมาสุขกับกายมนุษย์มัวงมอยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นแหละ มันก็ได้เท่านั้นจนแก่ตาย เอาดีไม่ได้เลยสุขแค่นั้นเอง นี่มันสุขน้อยอย่างนี้เพียงนิดเดียวเพราะอะไร เพราะไม่รู้เท่าทันตัวเอง ไม่ฉลาดรู้ไม่เท่าทันตัวเองไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ฝึกฝนใจในทางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ นี่หลวงปู่สอนอย่างนี้ทีเดียวเลย ให้เราละสุขน้อยสู่สุขปานกลางละสุขปานกลางสู่สุขอย่างยิ่ง เข้าสู่พระนิพพาน พระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าถึงให้ได้ เป็นเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แม้เราจะได้ประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ภายภาคเบื้องหน้าแล้วเนี่ยแต่ประโยชน์อย่างยิ่งนี้มีคุณค่าสูงสุดกว่า เป็นเป้าหมายสูงสุดกว่า เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้ แม้จะยากลำบากจะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ตัวเราเองก็ต้องไปพระนิพพานให้ได้ จะเลิศสัตว์ขนสัตว์ไปสู่พระนิพพานให้ได้ จะไปได้เนี่ยเราจะต้องเจริญสมาธิภาวนา ฝึกฝนจิตใจเราตลอดเลย รักษาใจเราให้หยุดรักษาใจเราให้นิ่งที่ศูนย์กลางกาย รักศูนย์กลางกายยิ่งกว่าชีวิตเลย จะขาดอะไรก็ขาดไปแต่เราขาดศูนย์กลางกายไม่ได้ จะลืมอะไรก็ลืมไปแต่ลืมศูนย์กลางกายไม่ได้ใจต้องติดแน่นกับศูนย์กลางกาย รักศูนย์กลางกายตลอดตึกถึงศูนย์กลางกายตั้งใจหยุดนิ่งภายในตัวเรา จนเกิดแสงสว่างภายใน จนเข้าถึงดวงธรรมภายใน หยุดในกลางดวงธรรมนั้น จนได้เข้าถึงพระในตัว พระกลางกาย เห็นองค์พระใสแจ่มสว่าง เข้าถึงกายธรรมอรหัตเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษแล้วกิเลสนั้นหมดสิ้นไปเลยนั่นแหละถึงจะบรรลุวัตถุประสงค์จะก่อเกิดประโยชน์อันสูงสุดประโยชน์อย่างยิ่งมันเกิดขึ้นได้ เป้าหมาย3ประโยชน์3ก็จะสมบูรณ์ที่เราได้เกิดมา เพื่อเข้าถึงความสุขอันเป็นนิรันดร์คือเข้าถึงพระนิพพาน นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์ทั้งหลายจะต้องเข้าถึงให้ได้ในภพใดภพหนึ่ง ยิ่งเราเวียนว่ายแต่เกิดน้อยก็ทุกข์น้อยเกิดบ่อยก็ทุกข์บ่อย ไม่เกิดก็ไม่ทุกข์จะเป็นอย่างนี้ได้ต้องเข้าถึงกายธรรมอรหัตเข้าถึงพระนิพพาน ด้วยการทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายทำเรื่อยไป แล้วสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์ให้แก่เราทั้งปัจจุบันนี้ทั้งภพหน้าและประโยชน์อย่างยิ่ง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่าน ขอเจริญพร